สุชาติเผย หวนคืนเพื่อไทย เหตุมดดำบังคับ อาจพรรคเก่า นโยบายทำไม่ได้จริง สุชาติเผย หวนคืนเพื่อไทย เหตุมดดำบังคับ ประชาชนเรียกร้อง ถีบหัวเรือพรรคเก่า บอกนโยบายที่พูดทำไม่ได้จริง ย้ำจะไม่ไปไหนอีกถ้าไม่มีปฏิวัติ ระบุขอเป็นรัฐมนตรีบ้าง นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรค นายประเสริฐจันทร์รวงทองเลขาธิการพรรค นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์และสมาชิกพรรคเพื่อไทย ร่วมให้การต้อนรับ และเปิดตัวนายสุชาติตันเจริญ อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร และอดีตสสฉะเชิงเทราพรรคพลังประชารัฐ ที่ย้ายกลับมาพรรคเพื่อไทย โดยนายคชาภามดดำ พิธีกรชื่อดังมาร่วมให้กำลังใจในฐานะบุตรชาย และก่อนหน้านี้พรรคได้เปิดตัวนายศักดิ์ชัยหรือมดเล็ก ว่าที่ผู้สมัครสสฉะเชิงเทราไปแล้ว นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว กล่าวต้อนรับนายสุชาติและคณะที่เข้ามาร่วมอุดมการณ์กับพรรคเพื่อไทย ถือเป็นคนที่เคยร่วมงานมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทย แต่การเมืองครั้งนี้ นายสุชาติต้องรักษาสภาพเส้นทางการเมือง ทำให้ต้องย้ายพรรค และเชื่อว่าการกลับมาของนายสุชาติครั้งนี้ จะเป็นส่วนร่วมในการทำเป้าหมายแลนด์สไลด์ของพรรคได้ และยังมั่นใจว่าในพื้นที่ภาคตะวันออก นายสุชาติมีความเข้าใจและเข้าถึงประชาชนเป็นอย่างดี จะแลนด์สไลด์ทั้งภาคตะวันออก ทั้งนี้หากพรรคเพื่อไทยได้ถึง 310 เสียง เชื่อว่าจะสร้างแรงเหวี่ยงไปถึงฝ่ายที่จะมาร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะสว ที่จะยอมรับความเป็นประชาธิปไตย และจะหันมาเลือกนายกรัฐมนตรีกับพรรคเพื่อไทย ด้านนายสุชาติกล่าวขอบคุณแกนนำพรรคเพื่อไทยที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ส่วนตัวไม่รู้สึกตื่นเต้น เพราะถือว่ากลับมาบ้านเก่า และเป็นบ้านที่ทำให้เว้นวรรคทางการเมืองไปกว่า 10 ปี ทำให้ต้องไปทางอื่น และดิ้นรนหาทางกลับบ้าน สำหรับสาเหตุที่ย้ายกลับมาพรรคเพื่อไทย โดยกล่าวติดตลกว่า ลูกบังเกิดเกล้าหรือมดดำบังคับ รวมถึงนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้ากลุ่ม 16 อยากให้กลับมา และประชาชนในพื้นที่ต้องการให้กลับ ไม่อยากให้อยู่พรรคเดิม เพราะนโยบายที่พูดนั้นทำไม่ได้จริง จึงเป็นที่มาของการย้ายกลับมา และที่นี่ถือเป็นพรรคการเมืองที่สร้างจุดเริ่มต้น ในการใช้นโยบายหาเสียง และทำสำเร็จจนประชาชนชื่นชอบ เชื่อว่าแลนด์สไลด์ไม่ใช่แค่การหาเสียง แต่จะเป็นคำพูดที่เกิดได้จริง เพราะเชื่อประชาชนตัดสินใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศ ทั้งนี้ถ้าไม่ปฏิวัติก็คงไม่ย้ายพรรคอีก สำหรับ3รายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยมองว่าประชาชนเชื่อมั่นในศักยภาพของพรรคอยู่แล้ว และเชื่อว่าประชาชนจะเชื่อมั่นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคด้วย เมื่อถามว่าหากเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลจะมีโอกาสเห็นกลับมานั่งบนบัลลังก์ในสภาอีกหรือไม่ นายสุชาติตอบทันทีว่าให้เป็นรัฐมนตรีบ้างได้ไหม เมื่อถามว่าจะได้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวหรือไม่ นายสุชาติกล่าวว่ามีกติกาอยู่แล้ว ถ้าไม่ถูกปล้นไปก็ไม่เป็นปัญหา และมั่นใจว่าสวที่เป็นชุดสุดท้าย เชื่อว่าบังคับไม่ได้ และเท่าที่พูดคุยกับสวหลายคน บอกว่าต้องฟังเสียงประชาชน และมั่นใจว่าหากเพื่อไทยชนะแบบแลนสไลด์ จะสามารถตั้งรัฐบาลได้อย่างแน่นอน ส่วนจังหวัดที่รับผิดชอบจะได้แลนสไลด์มาน้อยแค่ไหน ขอให้ไปดูผลโพล ทั้งนี้ในวันที่ 31 มีนาคม คณะพรรคเพื่อไทยจะลงพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา